สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วน้องบูม BA นักวิเคราะห์ตัวเลขนะฮะ เจอกันกับวันศุกร์แล้วนะครับท่านผู้ชม ที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ กันแล้วนะฮะ อ่าเป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ครับผมวันนี้วันศุกร์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ นะฮะ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนเริ่มรับชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะครับนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนครับว่างวดที่แล้วออกอะไรกันบ้างนะฮะ ก็ออกเลขแบบซ้ำๆนะฮะท่านผู้ชมงวดที่แล้วนะ ออก หนึ่งสองห้าศูนย์หนึ่งครับ ขออภัยด้วยฮะอากาศเปลี่ยนนะฮะ หนึ่งสองห้าศูนย์หนึ่งจากการวิเคราะห์ในหลุดนะฮะ หนึ่งสองห้าศูนย์หนึ่งนะฮะ นี่คืองวดที่แล้วครับผมนะฮะงวดก่อนออกอะไร สองห้าสอง หนึ่งสองฮะเหมือนออกเลขวนๆไปนะฮะท่านผู้ชม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันงวดนี้ นะครับ สิบเก้านะฮะ เดือนสิบเอ็ดนะ หกสี่นะครับ ลาวโค้งสุดท้ายนะฮะการวิเคราะห์การจัดทำขึ้น เพื่อที่จะสนับสนุน สลากกินแบ่งนะครับหวยลาวพัฒนาเท่านั้นนะฮะท่านผู้ชม ทางช่องไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ จากการวิเคราะห์นะครับผมคิดว่าเบิ้ลพี่ๆคิดเหมือนผมไหมอ่ะเรามาดูกันนะฮะ สี่สี่ ห้าห้าหกหก สามสามแปดแปด เก้าเก้า ปิดท้ายด้วยหนึ่งหนึ่ง ศูนย์ศูนย์นะครับ นี่นะฮะแล้วเรามาดูสามตัวกันสามตัววันนี้มีอะไรกันบ้างฮะ เจ็ดสี่สี่ แปดห้าห้า เก้าหกหกนะครับ นะฮะสำหรับลาวโค้งสุดท้ายนะครับ งวดนี้จบไปแล้วนะครับก็ขอทุกท่านโชคดีนะฮะสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้า